ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Record of Ragnarok นะคะ เมื่ออินเดียแบนพระศิวะค่ะ เมื่ออินเดียแบนพระศิวะแล้วกลับมามองบุดด้า drama จากมหาศึกคนชนเทพ เกาลัดเคยบอกนะคะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ดีนะแต่ในฐานะการ์ตูนเป็นไอเดียที่นำเรื่องราวที่มีพื้นหลังต่างๆมาแปลงสารแล้วก็รวมกับคอนเซปต์ง่ายๆพวกชีวประวัติบุคคลตำนานเทพแล้วก็การต่อสู้แบบทัวร์นาเมนต์แต่ล่าสุดค่ะพระศิวะก็โดนแบนในประเทศอินเดียด้วยเหตุผลที่ว่าการนำเสนอข้อมูลของพระศิวะในการ์ตูนเรื่องนี้ไม่เหมาะสมค่ะ และไม่ตรงกับความเป็นจริงสำหรับตัวพระศิวะด้วย สำหรับเกาลัดนะคะก็คิดว่าสมควรที่จะโดนแบนนะ เพราะว่าส่วนตัวเกาลัดเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบนิสัย ลักษณะนิสัยในรูปลักษณ์ของพระศิวะ ในการ์ตูนนะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่อ่านการ์ตูนเรื่องนี้แล้วพอเจอพระศิวะแบบนี้ก็เลิกอ่านไปพักใหญ่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเวอร์ชั่นนี้นะคะเขาทำออกมาแบบ character แบบพระเอกในอนิเมะมาตรฐานของญี่ปุ่นนะคะ เลือดร้อนอวดเก่งคึกคะนองปากดีและอหังการค่ะ ซึ่งทั้งหมดนั้นนะคะจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ตัวองค์พระศิวะเองเนี่ยเกลียดมากที่สุดและไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนั่นเองค่ะ เนื้อแท้ขององค์พระศิวะคือศูนย์ค่ะ ท่านจะเป็นคนที่ธรรมชาติอ่อนโยนแล้วก็สงบค่ะ แต่กลายเป็นว่าตรงกันข้ามทั้งหมดในฉบับการ์ตูนนะคะเรื่องนี้ถึงแม้เขาจะเล่า flashback ไปถึงพระรุทรัตน์ซึ่งเป็นต้นกำเนิดขององค์ศิวะเองถึงเขาจะใส่แบบข้อมูลลงมาว่ามีศิวะนาฏราชมาเป็นท่าไม้ตายเผด็จศึกแต่มันไม่เพียงพอค่ะเพราะเนื้อหาที่เกิดขึ้นเนี่ยรวมถึง character เนี่ยมันมั่วทั้งหมดจริงๆค่ะ พอเข้าใจว่าเปลี่ยนสารให้แบบเนื้อหามีความสนุกและเป็นไปตามทิศทางที่นักเขียนต้องการ แต่ การที่จะเปลี่ยนนั้นมันจะต้องดูถึงแบบว่าความเคารพในแต่ละศาสนาหรือในความเชื่อของเขาด้วยนะคะเพราะไม่งั้นมันจะเกินไปนะคะที่จะข้ามเนื้อแท้แบบเหยียบผ่านไปค่ะ ในเรื่องเนี่ยพระแม่ปราวตีพระแม่กาลีเนี่ยก็ถูกวาดออกมานะคะเป็นเมียที่1เมียที่2ขององค์พระศิวะทั้งที่พระแม่ปราวตีและพระแม่กาลีคือคนเดียวกันคือองค์เดียวกันค่ะถือว่าเป็นการหมิ่นความรักขององค์พระศิวะมากๆนะคะที่เขามีความเชื่อมั่นนะคะว่าเขาเนี่ยมีความรักต่อสตรีนางเดียว หรือไม่ล่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะองค์พระศิวะเองเนี่ยเขาจะเน้นที่สุดเลยคือเรื่องการให้เกียรติสตรี ที่เขาเนี่ยคือมองสตรีเทียบเท่าตัวเองค่ะ ศิวะไม่ได้มีหลายแขนนั่นมันนารายณ์ อ๋อที่เป็นซ่าๆนะนั่นมันสมชาย อ๋อที่อยู่บนต้นไม้นะนั่นมันนางอาย ที่หัวฟูคิดระเบิดนะนั่นมันไอน์สไตน์จ้า เทพในอินเดียนะคะเขาก็ถูกนำเสนอในหลายรูปแบบมากนะมีทั้งสื่อโฆษณาซีรีส์ภาพยนตร์เพลงหรือแม้แต่งานคาร์นิวาลเนี่ยคนเนี่ยก็สามารถแต่งคอสเพลย์เป็นเทพได้หรือแต่งเป็นหรือเอารูปปั้นเอาองค์คเนศใส่ชุดสไปเดอร์แมนเนี่ยยังมีเลยนะคะเขาปล่อยวางเรื่องแบบนี้มากกว่าบ้านเรานะคือเขาปล่อยมากๆคุณจะทำอะไรเขาฟรีหมดนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าบอกว่าอินเดียอ่อนแอและเปราะบางมากไม่ใช่นะคะบริบทสังคมของอินเดียเนี่ยเขามีพื้นฐานด้วยเขามีหลายเชื้อชาติหลากหลายการนับถือศาสนาทั้งฮินดูอิสลามพุทธแล้วเขาก็มีความเป็นตรงกลางและผ่อนปลนและก็ให้เกียรตินะคะในเรื่องของความเชื่อเราก็ต้องมีระดับหนึ่งนะซึ่งเราก็ควรมีนะคะ การแบนครั้งนี้มันก็คือถูกต้องแล้วในมุมของเกาลัดนะมันไม่ใช่เรื่องการอ่อนแอหรือการเปราะบางใดๆเลยเพียงแต่เราเนี่ยต้องเคารพนะคะเคารพเขาในเบื้องต้นด้วยแล้วก็มีความเข้าใจในเนื้อหาของเขาอย่างแท้จริงด้วยนะคะ จากทัศนคติที่มีต่อเรื่องราวนั้นๆด้วยแต่เรื่องราวในการ์ตูนเนี่ยเป็นเรื่องที่ปลูกฝังพื้นฐานความเข้าใจผิดให้กับคนที่ไม่รู้แล้วไปอ่านเลยค่ะเขาก็จะคิดว่าแบบโอ้โหพระศิวะปากดีอหังกาใจร้อนคือ มีเมียเยอะมันผิดกับกฎที่พระศิวะเป็นคนสอนเองแล้วพระศิวะท่านก็ไม่ได้ทำแบบนี้เลยมันตรงกันข้ามหมดเลยอะค่ะ แต่สำหรับบุดด้าเนี่ยเกาลัดรับได้นะไม่มีปัญหาเลยค่ะเพราะว่าเขาแสดงออกมาใกล้เคียงกับความเป็นศากยมุนีจริงๆนะที่เลือกที่จะแบบว่าเข้าข้างมนุษย์ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดแล้วการออกแบบตัวละครของเขาเนี่ยคือจะดูเย็นๆแล้วก็เป็นมิตรและชิลจัดอะค่ะมันคือเนื้อแท้ของทางสายกลางตามคำสอนจริงๆไม่เดือดไม่ร้อนไม่หือไม่อือแบบนี้มันพออนุมานได้ค่ะมันมีความใกล้เคียงที่พูดถึงทางสายกลางได้และศากยมุนีที่ปรากฏในการ์ตูนเนี่ยก็เป็นแบบพระพุทธเจ้าสไตล์แบบอินเดียค่ะไม่ใช่แบบบ้านเรา ความเชื่อและกิมมิคบางอย่างก็จะต่างออกไปเยอะพอสมควรถ้าในประวัติของอินเดียเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะเป็นนักคิดที่มองเห็นสัจธรรมมากกว่าการอวตารมาสร้างอภินิหารแล้วมาจากการบำเพ็ญเพียรค่ะ ส่วนตัวนะคะตัวละครที่แปลงสารแล้วทำออกมาได้ดีนะสำหรับกอลัดว่าน่าจะมีอยู่2คนในเรื่องที่อ่านมานะ 6-10 คู่เนี่ยเกาลัดยกให้ ซาซากิโคจิโร่นะคะและเรื่องลักษณะการคิดของเฮอร์คิวลิสเนี่ยสองตัวนี้นะถือว่าทำได้ดีมากจริงๆค่ะ สุดท้ายการ์ตูนเนี่ยมันก็คือการ์ตูนนะคะเรื่องทั้งหมดก็ถูกแต่งเติมใหม่ แล้วแต่ความพอใจของผู้เขียนให้มันน่าสนใจให้ขายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากตัวละครค่ะ เพราะส่วนใหญ่มั่วเกือบทั้งหมดจริงๆ แต่ประโยชน์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะคะคือการทำให้เข้าถึงตัวละครได้ง่ายแต่เราเนี่ยต้องไปหาความรู้จริงๆเอาเองเพิ่มเติม นะคะอย่าเชื่อที่การ์ตูนเล่าค่ะ ประโยชน์จริงๆของการ์ตูนเรื่องนี้คือการสร้าง big idea นะคะที่มาจากการประยุกต์วัตถุดิบที่มาแบบการหยิบวัตถุดิบง่ายๆอย่างทัวร์นาเมนต์เทพบุคคลสำคัญมาทำเป็นไอเดียใหม่ที่น่าสนใจมากกว่าจุดนี้ต่างหากนะคะที่เราควรมองว่าการสร้างงานง่ายๆเริ่มต้นได้ไม่ยากถ้าเรามีความเข้าใจมากพอนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเก่ารถก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ